วันเด็กพ่อบิ๊กทำหน้าที่พ่อ พ่อป้อนข้าวลูกมันเป็นภาพที่คุ้นเคย FC แห่คอมเมนต์ อยากให้บอสบิ๊กเจอน้องนาริตะแบบนี้บ่อยๆ คงจะดี ล่าสุดวันเด็กบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปรับน้องนาริตะมาทานข้าว พามาหาเลาะ แต่น้องโตเกียวไม่ได้มาด้วย เนื่องจากว่าน้องโตเกียวหลับ วันนี้มีคลิปน่ารักน่ารักพ่อลูกให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ
พ่อชิมไหม
อะไรลูก
ขนม
เอามาฝากพ่อเหรอ วันเด็กวันนี้มารับลูก โตเกียวนอนหลับก็เลยให้เพิ่นเพิ่งนอนกลางวันไม่อยากไปปลูกลูกก็เลยมารับพี่คนโตวันเด็กแห่งอะไร แห่งชาติอันนี้ให้พ่อเหรอ อันตรายไหมนี่
ไม่
เปรี้ยว
พ่อแกะให้หน่อย
อันนี้ของหนูก็มีเหรอ
ขนมก็มี
ส้ม ไอ้ตาปองลายพ่อเนี่ยอะไรเนี่ย สวัสดีสิยัง
พ่อสวัสดีค่ะพ่อลองกินอะไรของหนูสิ
โอ้ยสม จบ
ของ
ข้าเครื่องข้าก็ลูก
เค
มันดีแข้งทราบ เปรี้ยวเอาขึ้นไปแล้วขึ้นเดี๋ยวไม่ต้องหนีบคอ เอาลงปึ๊บ สมบ่ จ้าเอาอย่างไม่พอกินลูกก็ได้ ขอบคุณ
ไฮโดรเจลลี่
มีเวลาละ
นั่นเป็นไฮโดรเจลลี่อ่านรู้
วันนี้วันเด็กมารับพี่น้องนอนวันนอนกับน้องนอนใช่ไหม
หลับ
น้องเพื่อนนอนพี่น้อง ปลูกต้าของน้อง มา วันเด็กก็ไปหารอห้อง เดิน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  ตึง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  ส้มเลย ส้มเปรี้ยว วันนี้จะพาไป
พ่ออันนี้เขาสร้างเรืออะไรกัน
ไม่รู้แล้วโกดังอะไรนะ โกดังอะไร
จมูกแมว
วันนี้พาไปล้อวันเด็กพาไปล้อแล้วก็ ไปซื้อของพรุ่งนี้ไปงานวันเกิดอะไรหนูนะ
มันเกิด
เพื่อนบอก
โจนัสเพื่อโจนัส
แสดงว่าวันนี้พ่อต้องพาหนู
แต่ผู้ชายเป็นฝรั่งแต่พูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยได้ แต่เป็นฝรั่ง
ไม่ใช่แสดงว่าวันนี้พ่อพาหนูไปล้อใช่ไหมแล้วก็ ไปช้อปปิ้งซื้อของขวัญให้เพื่อนใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เพื่อนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอเคเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อของขวัญให้เพื่อนเนาะ
เป็นฝรั่งเป็นฝรั่งแต่พูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
พรุ่งเป็นฝรั่ง อ๋อโอ้ หลุมบ้านเจ้าคือหลายใช่แม่ แม่นาริตะ แม่ใหญ่ตะ แม่ตะ อัน
แต่พ่อแม่เขาพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วหนู speak with daddy? Can you speak with me? Yes, a little bit, a little bit, yeah. Can you say something to that? What you do in your school? เข้าใจไหม How are you? Am
ฟ้า
Yes. Wow. Wow. ป้าปีละหลายล้านหลายแสน I'm fine. โอ้เปรี้ยว ขนมอะไรเปรี้ยวมากเลย พี่น้องเพื่อนถึงได้ข่อยออกจากบ้านเพื่อนกัน รุมอวกาศแบบว่า
นี่สัตว์ไฟนี่นี่
วันเด็กแห่งชาติพี่น้องวันเด็กแห่งชาติทำไมน้องโตเกียวไม่ได้มาด้วยเพราะว่าน้องโตเกียวนอนหลับทีเนี้ยพอน้องนอนหลับปุ๊บก็เลยไม่อยากปลุกเพราะน้องเพิ่งหลับไปอะไรเงี้ยก็เลยเอาพี่สาวเข้ามา พี่สาวก็กำลังเล่นเกมอยู่ ไม่ใช่เกม ก็เลยพา
เกมเด็ก
ไหนดูสิโชว์ที่เกมเด็กเหรอ
เกมเด็ก
แล้วเดี๋ยวไก่เสียต้องกินนะลูกนะคือวันนี้ พามากินข้าววันเด็กแล้วก็พาไปเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็พาไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนเขา แล้วก็ไปส่งบ้านแต่จากเนี้ยไปบ้านเขาประมาณ10 โลแต่ว่าเดินทางเป็นชั่วโมง
รถติด
รถติดมาก
วันเด็กไงวันเด็ก
คันทุ่มนึงเนี่ยกลับบ้านมา3 ทุ่ม2 ทุ่มนี่สิแม่ เมื่อกี้เนี่ย40 นาทีอะ ในการขับรถไปอะ นึกว่าแบบ ออกไปจากเมืองแล้ว แม่นบวกกับวันเด็กแล้วแต่คนออกมาเที่ยววันเสาร์ด้วย เมื่อนี้วันเด็กก็เลยแต่วันนี้คุณพ่อมีงานนะ วันนี้ผมมีงานแต่ว่า ตอนดึก แล้วมันอยู่ในเขตกรุงเทพมันก็เลยโอเคอยู่ปริมณฑลสายหนึ่ง สายหนึ่งบอกเลยบอก
พุทธมณฑล
อย่างบัว
นั่นแหละ มีผักด้วยนะไม่แต่กินผักด้วยนะ
ไม่กิน
ไม่กินผักเหรอ
ไม่กินไม่ชอบ
เอาค่ะ แซ่บหลาย
ค่ะพี่น้องจากคลิปวิดีโอเป็นภาพที่คุ้นตา คือคุณพ่อป้อนข้าวลูก น่ารักมากๆจ้า เสียดายน้องโตเกียวไม่ได้มาด้วยค่ะว่าสันสิได้เห็นฝาแฝดพ่อบิ๊กเด็กๆน่ารักมากๆ พ่อบิ๊กพูดถึงสาหร่ายนาริตะเคยบอกพ่อบิ๊กว่าอยากกินข้าวสาหร่ายเพิ่นว่านะคะเนาะคำเว้าบ่ชัดตอนนั้นนะคะพี่น้อง ชอบเวลาพ่อลูกอยู่นำกัน โอ้ยเบิ่งคลิปไปแล้วเขินไปนำนี่คือบรรยากาศเนาะค่ะเนาะของบอสบิ๊กพาน้องนาริตะมาทานข้าวในวันเด็กจ้า หลายคนก็บอกว่าอยากให้เจอลูกแบบนี้บ่อยๆคงจะดี ลูกจะได้ไม่ห่างเหินน่ารักอบอุ่นพ่อลูกผูกพันพ่อป้อนข้าวลูกมันเป็นภาพที่คุ้นเคย เด็กๆน่ารักทุกคนจ้า เบิงพ่อบิ๊กนะคะเนาะดูมีความสุขมากน้องนาริตะน่ารักจังเลย กินเยอะๆนะจ๊ะนาริตะ ขอให้เป็นวันที่ดี ทั้งคุณพ่อและคุณลูกสุขสันต์วันเด็กจ้ะ ใส่ใจลูกดีคัก เป็นผู้ชายที่ละเอียดและอ่อนโยนมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC หลายคนบอกชอบโมเมนต์นี้น่ารักสุดๆ นาริตะคนสวยน่ารักตลอดจาก FC แบบนี้น่ารักจังเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลย ภาพความสุขเห็นแล้วยิ้มตามความน่ารักของพ่อกลัวลูกจะร้อน เป่าแล้วเป่าอีกน่ารักที่สุด เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากเลย เสียดายน้องโตเกียวไม่ได้มาด้วย น้องนาริตะกินเยอะๆนะคะลูก แล้วซื้อของขวัญไปฝากน้องโตเกียวด้วย สุดยอดเลยค่ะ เป็นคุณพ่อที่น่ารักมาก ให้ความสำคัญในวันสำคัญของลูกคือวันเด็กชอบค่ะ ชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC เห็นแล้วมีความสุขมากๆจ้า สำหรับพี่น้องเห็นคลิปความสดใสของน้องนาริตะและคุณพ่อสามารถคอมเมนต์เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ